ผมชอบช่องนี้จริงโมเดลโคตรสวยเอาจริงโอ้
ที่ร้องไห้เพราะความตกใจ
อย่านะ
ชายแก่ขาดสติเดินปรีเข้าไปจะทำร้ายหลานในไส้
อย่า
เพื่อสนองโทสะอันเกรี้ยวกราดของตัวเอง
อย่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเรานั่นเอง Crimson Bear เล่าเรื่องผีกับหมีสีเลือดนะครับซึ่งใน part ก่อนนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าน้องๆที่พากย์เสียงให้ช่องชอบพี่ฟิล์มมากครับมีโอกาสอยากให้ไปพากย์สักตัวละครหนึ่งอืม อันนี้น่าสนใจนะครับยังไงถ้าจะ react อีกรีวิวอีกนะครับ ขอตอนใหม่ๆได้ไหมจะเป็นยังไงไป เฮ้ย น้องห้องสี่ศูนย์ สี่สิบอะไรวะ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หก Crimson Bear โอเคโปรโมทเต็มที่นะครับจังหวะนี้ มีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ผมชอบช่องนี้จริงโมเดลโคตรสวยเอาจริงโอ้ นี่เอาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
เธอเห็นฉันไหม
โอ้ย
เห็นละสิ
เอากู
เห็นแน่ๆเลย
กูลูกศิษย์โกโจ
ฉันจะสิงเธอ
ฮะ
คอยดู น่ารำคาญ
อ่าฮะไม่ตกใจ ไม่มี intro เหรอหรืออันนี้คือ intro คือมาแบบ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 นี้เลยใช่ไหม
เชื่อว่าหลายๆคน
ครับ
คงเคยได้ยินเรื่องผีเปรตหรือ
อืม
เปรตมาไม่มากก็น้อย ในหลายๆความเชื่อก็เป็นผีกึ่งอสุรกาย
อืม
ที่เกิดจากการทำกรรมชั่วหลายๆแบบแตกต่างกันไป
อืม
ลักทรัพย์ขโมยของวัดการใช้คำพูดคำจาที่ทำให้บุคคลอื่นเป็นทุกข์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำร้ายผู้อื่นทั้งทางกาย
อืมฮึ
วาจาและใจแต่ที่เป็นบาปกรรมหนักที่สุดก็คือการทำร้ายบุพการี
อืมอืมอืมอันนี้เป็นเปรตของจริง ตะกี้ผมเห็น เขาเรียกเปรตหรือเปล่าแต่แต่แต่ปากมันใหญ่มากนะครับ อ่าทางช anel นี้บอกว่าเปรตมีหลายสปีชีส์นะครับเกิดจากการทำบาปที่แตกต่างกัน แต่ที่เราคุ้นชินกันที่สุดนี่ก็น่าจะเป็นเปรตที่ตีพ่อตีแม่นะ อืมเอ่อช่องพระสุโรเล่าไว้ยับเลยนะ <laughs> พลังเปรตพลังตีพ่อตีแม่เนี่ย Crimson Bear Present ผมพูดก่อนตัวหนังสือมันจะขึ้นอีกอ่า intro มาละ อืม ก็เป็น part ของอพาร์ตเมนต์สีเลือดอยู่นะครับ ซีซั่นสองแล้วเหรอ เปรตวัดร้าง อี พี ยี่สิบสี่ อืม โอ้โห ให้บรรยากาศเหมือน Home Sweet Home เลยฮะ แล้วใครหิ้วปิ่นโตมาตอนกลางคืนเนี่ย
เด็กคนนั้นทำไมถึงได้มาอยู่ที่วัดดึกๆแบบนี้
อืม เอาแล้วลูกศิษย์โกโจ มีเซนส์นะครับ อืม เสียง เสียงผ้าใบยังกับเสียง เสียงส้นตึก วัดป่าดงหมี งั้นหรือ อืม สะอึก อืม เฮ้ย เหมือน Home Sweet Home แล้ว เอาจริง
บรรยากาศน่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม เอาแล้ว ภาคต่อลูกศิษย์โกโจ โอ้โห ผีเปรต น้ำลายหรือลิ้น ผมว่าน่าจะ นะ ลิ้นแหละ อ่า ปากไม่จูด้วย โอ้ย เปรตปากฉีก
เด็กหญิงนั่งมองเปรตด้วยสายตาที่โหยหาอาทร
อ่า
ความรู้สึกห่วงใยและคิดถึงได้ส่งผ่านเข้ามา
อ่า
เป็นภาพที่แปลกประหลาดมากสำหรับเธอ
อย่าบอกว่าเป็นพ่อเป็นแม่นะ เออ
ขณะที่เธอกำลังจะเดินเข้าไปใกล้ๆเด็กหญิง ได้ปรากฏพระรูปหนึ่งเดินเข้ามา
อืม
หยุดก่อนนะโยม ให้เธอได้อยู่ตรงนั้นแหละ อย่าเข้าไปรบกวนเลย
อืม
เด็กคนนั้นเป็นใครเหรอคะหลวงพ่อ
ผมว่า เหมือนพ่อเหมือนแม่ป่ะ
ทำไมถึงมาอยู่ที่วัดดึกๆไม่กลัวเลยเหรอ
อือฮึ
เด็กคนนั้นบ้านอยู่แถวนี้แหละ อาศัยอยู่กับยาย เธอมักจะแอบเข้ามาที่นี่ประจำ ถ้าให้พูดตรงๆก็คง เธอชอบแอบมาหาเปรตที่นี่
หญิงสาวเงียบและยิ่งทำให้สงสัย
โอ้ my
ว่าทำไม มันถึงมีเรื่องราวที่ประหลาดเช่นนี้โดยส่วนใหญ่ใครได้ยินหรือรู้ว่ามีเปรตก็ต้องกลัวและถอยห่างเป็นธรรมดา
ผมไม่เคยเห็นเปรตแบบนี้เลยนะ ไอ้นี่มันเหมือนเหมือนเอเลี่ยนเหมือนอะไรไปแล้วอะแล้วโอเค คุณลักษณ์สมบัติก็ใช่อยู่นะครับ สูง สูงมาก มือมือใหญ่ เท้าใหญ่แต่ต้องปากจูไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็ดเป็ดลิ้น เป็ดลิ้นยาว
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
อืม
โยมมีเวลาฟังนิทานสักเรื่องไหมล่ะ
อ่าโอเคฟัง
อาตมาจะเล่าให้ฟัง เรื่องทั้งหมดมันเริ่มเมื่อหกปีที่แล้ว
อืมหืมหกปีเลยเหรอ
มีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยกันสี่คน พ่อ แม่ ลูกสาว และหลานสาว ซึ่งเป็นลูกของลูกสาว โดยที่พ่อของเด็กได้หนีหายไปนานแล้ว แต่แม่และยายก็รักเด็กคนนี้ดุจดังดวงใจ
อืม
กลับกันผู้เป็นตานั้นเป็นคนขี้เหล้า
ขี้เมา เออ
การงานไม่ทำ
โอ้โห
วันๆได้แต่เกาะเมียกับลูกกินช
นี่ถือถือก่อแบบนี้เลยเหรอไอ้นี่มันสี่สิบดีกรีเลยนะไอ้นี่มันมันลวงข้าวเลยนะตาถือกอกแบบนี้เลยเหรอเนี่ยโหดเกิน
อบแต่ด่าหลานว่าเกิดมาเป็นภาระน่าจะทำแท้งไปเสียไม่ให้เกิดมา
อ่าฮะอ่าดารัต ไอ้ตาเป็นเปรตหรือเปล่า
นั่นคือคำพูดของตาที่มีต่อหลาน ทั้งสองพยายามไม่โต้ตอบ
อืม
และไม่อยากมีปากเสียง
ไอ้ตาเป็นเปรตแน่เลยวะ
ครอบครัวจึงเป็นครอบครัวที่อึดอัดทุกครั้ง เวลาที่ผู้เป็นตาเมากลับมา
อืมอืมหืมทุบข้าวของเละเทะ
บางครั้งก็ทำร้ายร่างกายผู้เป็นยายเพื่อจะนำเงินของครอบครัวไปกินเหล้า
ไปซื้อเหล้าเออ
ซึ่งเป็นภาพที่น่าเวทนาในชุมชนและคนที่มาพบเห็น คำพูดที่ว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองไม่สามารถใช้กับครอบครัวนี้ได้
อืมจะดีเอง
ยิ่งนานวันไปยิ่งเลวร้าย การทำร้ายกันในครอบครัวกลับเป็นภาพที่ชินตาของคนในชุมชนจนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ความอดทนมันถึงจุดสิ้นสุดลงไป
อืมจุดจุดหนึ่ง จุดอ่าจุดขีดสุดใครเป็นคนฆ่าหรือว่าฆ่าตัวตายหรือว่าตายเอง
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะหลวงพ่อ
โอ้โหอันนี้เป็นตำแนวได้เนี่ย
โยมคิดว่ากรรมคืออะไร
ก็นี่ไง
ถ้าให้ตอบตามความเข้าใจ กรรมหมายถึงการกระทำ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางกาย
เออ
เรียกว่ากายกรรม
อะ
วาจาเรียกว่าวจีกรรม และใจเรียกว่ามโนกรรม
โอโอเคถูกถูกถูก
ถ้าเรามีเจตนาที่จะทำร้ายต่อผู้อื่น ทั้งสามทางนี้ กาย วาจา และในจิตใจ สิ่งเหล่านั้นจะก่อเกิดกลายเป็นกรรมที่ติดตัวเรา
อืม
หนู
พูดถูกนะใช่อยู่ขอโทษทีที่ตอนแรกหัวเราะเขาบอกกรรมคือกายกรรมก็เลยเออนั่นแหละอ่ะเรามาเข้าเรื่องบุญกับบาปนะครับเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันผมกลัวคลิปยาว
เข้าใจถูกใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่แล้วล่ะ โยมเข้าใจถูกแล้ว
อืม
แต่ว่านะ ผลกรรมบางทีมันก็มีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่ได้ถูกใจเรา หรือยุติธรรมกับเราเสมอไป
โอเคมันอืมฮึ
คืนนั้นก็เหมือนทุกครั้งที่ผู้เป็นตาเมากลับมาและอาละวาดแต่ว่ามันกลับรุนแรงยิ่งกว่าเพราะเขาได้เสียเงินที่จะเอาไปดื่มเหล้าไปกับวงพนันในหมู่บ้านความหงุดหงิดจึงมาลงที่ครอบครัวการกระทำที่สุดแสนจะระยำจึงเกิดขึ้น
อืม เอาหนัก หนักเลย แค่กินเหล้าไม่พอนะครับไปเล่นพนันอีกอันนี้หนักหนักจัด ผมว่าไอ้ตานี่แหละเป็นเปรต คิดเหมือนผมไหม
ตาทุบตียายด้วยความโมโหจนยายล้มลงหัวฟาดกับพื้นแต่ยังไม่สาแก่ใจชายแก่
จ้วง อย่าบอกว่าจ้วงนะ อ้าวหลานร้อง
ได้มองไปที่หลานสาวที่ร้องไห้เพราะความตกใจ
อย่านะ
ชายแก่ขาดสติเดินปรีเข้าไปจะทำร้ายหลานในไส้
อย่า
เพื่อสนองโทสะอันเกรี้ยวกราดของตัวเอง
อย่า
แต่เดชะบุญยายได้สติและจับตาเอาไว้ทำให้ไม่ทันได้ทำอะไรแต่นั่นกลับกลายเป็นการกระทำที่ส่งผลให้เจ็บหนักยิ่งกว่าเดิม
เออเออ โดนยายเองหรือเปล่าเออ เออเสียงเด็กเด็กร้องนี่แม่งแม่งอย่างหลอน
ยาย ถูกทำร้ายจนหน้าตาบูดเบี้ยวตาหัวเราะด้วยความสะใจ
อ้าว
เขามองเห็นมีดที่วางอยู่จึงหยิบมันขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า
ปาก ปากฉลามตะกี้ไม่พอใช่ไหม
กูน่าจะฆ่ามึงตั้งแต่มึงอยู่ในท้องแม่มึงแล้วเปลืองเงินชิบหายไอ้เด็กระยำ
อ่ะ เปลืองเพราะมึงแหละเออ
พูดไม่ทันขาดคำไม้หน้าสามได้ถูกตีลงไปที่ศีรษะของชายแก่
อย่าบอกว่า อย่าบอกว่าลูกสาวจะเป็นเป็นเปรตนะ ไม่เอานะแบบนี้ เฮ้ยอันนี้น่ากลัว
หญิงที่เป็นทั้งลูกสาวและแม่ได้กระหน่ำตีพ่อบังเกิดเกล้าของเธอจนสิ้นใจ
อืม โอ้
หนูพอจะเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงต่อ
เออลูกศิษย์อาจารย์โกโจ อ๋อ
ใช่ เด็กคนนั้น
เออ ก็เป็นลูก
ก็คือทารกในตอนนั้น
เอ
โยมยายของเธอเลี้ยงเธอมาด้วยความรักและความเอาใจใส่
อ อืม
เปรตตนนั้นก็คือแม่
โอ้ยอันนี้ก็กลายเป็นเป็ดอุ้ย
เธอเป็นทั้งฮีโร่ที่ช่วยชีวิตแม่และลูกสาวของเธอและก็ยังเป็นฆาตกรที่ได้กระทำการปิตุฆาต
โอ้ เฮ้ย
พ่อของตัวเอง
แม่งไม่ยุติธรรมเลยแบบนี้อ่ะ
หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป เธอรู้สึกแย่ต่อการมีชีวิตอยู่
อืม
แม้ว่าโยมพ่อของเธอจะเป็นคนเลวที่สมควรตายเช่นนั้น
เออแต่
แต่เลือดที่เปื้อนมือเล็กๆของเธอมันเกินกว่าที่เธอจะลบมันออกไปได้
อืม
จึงได้ตัดสินใจจากโลกนี้ไป
อ๋อฆ่าตัวตายด้วย
โดยทิ้งลูกไว้ข้างหลัง
โอเคโอเคสมสมเหตุสมผลอยู่
โยมคนนั้นผูกคอตายใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงโน้นแหละ ว่าแต่โยมเถอะ ทำไมกล้าเข้ามาในวัด
อ
ร้างดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้คนเดียวล่ะ
ืม
ไม่กลัวบ้างเหรอ
โอ้โห พระก็เป็นผี my god โอเค ผีเพียบเลย หนูเป็นลูกศิษย์อาจารย์โกโจ
หนูทราบอยู่แล้วค่ะ
เออ
จะไปมีพระมาอยู่ในวัดร้างไปได้ยังไงล่ะเนาะ
อืม
กฎแห่งกรรมก็เป็นกฎหนึ่งของธรรมชาติค่ะ ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจใคร เหมือนโปรแกรมที่ถูกสร้างเอาไว้ ไร้ซึ่งหัวใจ แค่ทำตามหน้าที่
อ
ใครผิดกฎ
ืม
ก็ต้องถูกลงโทษ ก็แค่นั้นเอง
มันไม่แฟร์ว่ะ
ใช่แล้วโยม ต่างกรรม ต่างวาระ เมื่อโยมเปรตชดใช้กรรมตรงนี้หมด เธอก็เป็นอิสระ และกรรมดีของเธอที่เคยทำมา
มองดูอีกทีเหมือน Necromorph เหมือนกันนะ
จะทำให้เธอได้พบเจอสิ่งดีๆอีกแน่นอน
อืม การให้บุญเปรตนะครับ ต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นถึงจะให้ได้ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นแค่แบบผิวเผิน
ว่าแต่ หลวงพ่อเอง ที่ยังไปไหนไม่ได้ก็เพราะยังมีสิ่งที่ต้องชดใช้ใช่ไหมคะ
ต้องมีสิ่งที่ยึดติดอยู่ อืม
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
โอเค ผมรู้แล้วว่าทำไมทาง channel เขาแนะนำแนะนำให้ผมมาดูเนี่ย เอาโห Necromorph ชัด
แม้บางทีเราจะรู้สึกว่าคนเลวบางคนไม่เคยได้รับกรรมที่เขาก่อไว้
ๆโอเค สรุปให้ด้วย
บาปกรรมไม่มีจริงอย่างนั้นหรือความยุติธรรมไม่เคยมีอย่างนั้นหรือแต่จงเชื่อเถอะว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริง
อื
และยุติธรรมเสมอแค่รอเวลาที่เหมาะสมของมันเท่านั้นเอง
ม โอเค ผมเริ่มเก็ตละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอเค อย่าลืม
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ อย่า
ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ อย่าลืมว่าแต่มีอะไรต่อแป๊บหนึ่ง
เพิ่งลุกไปไหน ยังมีต่อ
นั่นไงว่าแล้ว ตอนแรกผมจะคอมเมนต์ว่ามัน มันไม่ make sense ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ไม่ make sense สิ มันไม่ยุติธรรมอ้าย
เธอเห็นฉันใช่ไหม ฉันรู้นะ
นี่ มึงก็ตามกูแต่ต้นคลิปเลย
อย่าหลบตาให้ยาก ฉันจะตามเธอไปที่บ้านเลยคอยดูสิ
อืม
น่ารำคาญเป็นบ้า
อ่ะเมนดกไส้อีกแล้ว
ยิ่งหงุดหงิด
คุรุเซ เดี๋ยวนะ วิชาใหม่เหรอ เดี๋ยวนี้เป็นผู้ใช้เงาแล้วเหรอ
จงดับสูญไปซะ
หรือว่าจะเป็นคง อ้ายหนักแล้ว <laughs> ผมยังชอบตอนสุดท้ายเลย คง
コン。
อย่างที่บอกนะครับในตอนแรกผมคิดว่า ไม่แฟร์หรือเปล่าวะเพราะว่าตาก็ตามัน พูดตรงก็ตาแม่งเลวอะ แล้วก็โดนฆ่าตาย แล้วทำไม ลูกสาวถึงได้ไปเป็นเปรตใช่อยู่เพราะมันมีกฎอยู่ที่ว่า ลูกฆ่าพ่อหรือว่าทำอันตรายกับพ่อกับแม่นะครับจะกลายเป็นเปรตอ่ะอันนี้คือหนึ่งหนึ่งขยักแต่อีกขยักหนึ่งคือ เธอฆ่าตัวตาย ไอเนี่ยหนัก หนักกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่อีก ตอนหลังผมเลยคิดว่าเออ ก็ยังดีนะที่ได้ไปเป็นเป็นเปรตเพราะว่าฆ่าตัวตายเนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นมันต้องอยู่ไปซ้ำๆเรื่อยๆซ้ำๆเรื่อยๆซ้ำๆเรื่อยๆตลอด ท่านผู้ชมคิดยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ โอเคก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับเย้ มันก็น่าคิดนะอืม